ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้า สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมการกันบ้านของผมกับการกันบ้านเลเวลเจ็ดมาดูกันว่าวันนี้บ้านแก้วกล้าจะแหกหรือไม่ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้า มาชม action การโจมตีจากผู้ท้าชิงคนแรกครับ มาดูกันว่าจะแตกหรือแหกนั่นเอง ก็จะเป็นการโจมตีจากผู้เล่นที่มีชื่อว่าไทเอลเป็นบ้านเลเวลเจ็ดครับ ใช้สูตรยักษ์พ่อมดธนู แล้วก็มี คิงนะครับเลเวลห้านั่นเอง มีถ่าย clan ด้วยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้ผมได้ขอถ่ายเฝ้า clan ครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของมังกรนั่นเอง เริ่มต้นมานะครับไทเอลทำการใช้ธนูไปด้านบนครับ เพื่อทำการเช็คทาง clan ครับว่าบ้านหลังนี้มีฐานเฝ้า clan หรือไม่ จากนั้นนะครับทำการปล่อยธนูไปด้านบน เพื่อที่จะลอดมังกรครับให้ไปด้านบน ทางคุณผู้ชมเจอฐานเฝ้า clan ครับอาจจะเป็นมังกร แม่มด มังกรน้อยนะครับบอลลูนสามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลย ก็คือล่อไปด้านบนนะครับแล้วก็ทำการรุมสกรรมนะครับโดยการใช้ธนูลงไปนะครับ ก็อย่าปล่อยจุดเดียวกันนะครับ ให้ปล่อยล้อมรอบนะครับ มันจะได้โจมตีได้อาจได้หมดเลยนะครับทำให้ฐาน clan ที่มีตายลงไปนั่นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นการกำจัดฐาน clan ที่ถูกต้องครับ ถ้าใครจะกำจัดนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย พอมังกรตายลงไปนะครับ ไทเอลก็จะเข้าจากทางด้านขวามือนะครับทำการใช้ยักษ์ลงไปหมดเลย แล้วก็จะทำการใช้ระเบิดนะครับเปิดกำแพงเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าจะเจอกับป้อมปืนใหญ่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกที่จะเข้าด้านบน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราจะใช้ยักษ์ครับ อาจจะเข้าทางฝั่งที่มีป้อม mortar หรือว่าป้อมพ่อมดดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะช่วยได้ดีกว่านั่นเอง แต่ก็เป็นการตัดสินใจของไทเอลนะครับ แล้วก็โจมตีเข้าไปด้านขวามือ ปล่อยคิงลงมานะครับ คิงก็จะเดินไปด้านซ้ายมือ ไม่เข้าไปตรงกลางเนาะ เอ้ย เข้าว่ะ เข้าว่ะ ก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นทำการใช้น้ำมันพุ่งลงไปหนึ่งขวด ปล่อยถังแค่ออกมาครับ เป็นขวานสองตัวพ่อมดหนึ่งตัวครับ แล้วก็เจอสปริงเด้งหนึ่งออกไป ทำการใช้น้ำมันผ้าที่มีลงไปหนึ่งขวดเลย เพื่อที่จะให้ยักษ์ของไทเอลนะครับ เคลื่อนที่ไวขึ้นและโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง มาดูกันว่าวันนี้ไทเอลของเรานะครับจะทำการเก็บชัยชนะได้หรือไม่ หรือว่าจะแหกครับ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้า จากนั้นครับคิงก็อยู่ด้านขวามือนะครับ รวมทั้งทางฝั่งของยักษ์ครับก็จะมาด้วยกัน แล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับที่ป้อมพูนะครับ ซึ่งขวานเนี่ยเป็นตัวที่แสบมากๆเลย สามารถที่จะเลือกเล่นกันได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเข้ายังไง ตอนนี้นะครับไทเอลเก็บมาแล้วสองดาว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเองก็ปาดเหงื่อเลยทีเดียว มีแววว่าอาจจะแตกสามดาวได้เหมือนกัน จากนั้นนะครับยักษ์ที่อยู่ด้านบนก็ถูกป้อมพ่อมดโจมตี แล้วก็มีป้อมเทสลาด้วยเนาะ ด้านล่างครับมีคิงเหลืออยู่ แล้วก็มีระเบิดยักษ์นะครับทำให้พ่อมดตายลงไปหมดเลย ตัว support นะครับตายลงไปอาจจะยากนิดนึงต่อไทเอล และดูเหมือนว่าคิงของศัตรูนะครับก็จะโจมตีกำแพงครับซึ่งอาวุธของเราที่โจมตีได้นะครับก็จะมีเป็นเพียงแค่ป้อม mortar นะครับที่โยนกระสุนออกมาและก็ทำให้ยักษ์ขึ้นที่ไปด้านบนเจอกับโอ้โห พ่อมดนะครับเป่ายักษ์เป่าเป่าคิงนะครับแล้วก็ยักษ์ไม่ถูกโจมตีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มเลยทีเดียวอย่าเสียน้ำดำนะไม่อยากให้เสียน้ำดำเลยตอนนี้นะครับจะจบแล้วนะครับคิงก็จะตายลงไปไหม คิงเปลี่ยนใจนะครับเดินมาด้านล่างแล้วก็จะเข้าไปโจมตีกับที่เก็บน้ำดำนะครับผมก็เสียน้ำดำไปด้วยนะครับแล้วก็ได้มาทั้งหมดสองดาว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปว่ามาแรกนะครับเป็นการโจมตีจากบ้านเลเวลเจ็ดของไทเอลได้ไปสองดาว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าแก้วกล้ายังไม่แพ้นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมมาที่สองกันต่อเลย มาชมตอนที่สองกันต่อนะครับเป็นการโจมตีจากเซโบริน่านะครับจากแคนแบ็คลิสนะครับซึ่งเขาเป็นบ้านเลเวลแปดนะครับมีคิงเลเวลสิบนะครับบ้านผมเป็นบ้านเลเวลเจ็ดเจอบ้านแปดจะสู้ได้หรือไม่เดี๋ยวเรารู้กันนะครับก็ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้าโดยสุทธิชัยนะครับเป็นการใช้ยักษ์เยอะมากๆเลยนะครับเอามาสิบเจ็ดตัวแล้วก็มีพ่อมดนะครับมีนางฟ้ามีธนูครับมาดูกันว่าเขาโจมตียังไงผมจะกดเลยละกัน ก็เริ่มต้นมานะครับปล่อยทางแคนออกมาก็จะเป็นบอลลูนนะครับที่เอามาแล้วก็ปล่อยคิงลงไปด้านบนนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเฮ้ยคิงวอล์กครับใครที่อยากดูคิงวอล์กดูคลิปนี้ได้เลยจะทำการปล่อยยักษ์ลงไปนะครับทางด้านบนแล้วก็ทางของศัตรูนะครับก็จะขึ้นที่ไปด้านบนเข้าไปทำการโจมตีกับอาวุธที่อยู่ด้านในนั่นเองปล่อยระเบิดเข้าไปนะครับตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็ทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับทางฝั่งของบอลลูนดูเหมือนว่านะครับเขาจะทำการใช้ น้ำยาโครงกระดูกครับเพื่อที่จะทำการโจมตีกับทางฝั่งของป้อมพุที่อยู่ด้านขวามือนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับไม่ค่อยเห็นใครใช้น้ำยาโครงกระดูกนะครับโจมตีกับป้อมพุเลยส่วนใหญ่นะครับจะโจมตีกับคิงหรือไม่ก็ป้อมอินฟโรนั่นเองดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับยักษ์จะขึ้นที่ไปด้านซ้ายมือนะครับมังกรมาด้านขวาเขาทำการปล่อยธนูลงไปเยอะมากเลยนะครับเพื่อที่จะทำการกำจัด มังกรที่อยู่ด้านขวามือแถมใช้แม่บ้านลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ธนูโจมตีโดยแรงขึ้นนั่นเองก็แปลกๆเนาะการโจมตีแต่ดูเหมือนว่าเขาเองครับก็โจมตีได้ดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าบอลลูนจะตายลงไปแล้วนะครับแต่ก็ทำการใช้น้ำยาบ้าไปที่ยักษ์ครับเพื่อทำการโจมตีโดยแรงขึ้นนะครับยักษ์ก็ขึ้นที่ไปด้านในแล้วก็จะขยับไปด้านบนจากนั้นนะครับดูเหมือนว่ายักษ์จะโหดโหดนะครับเข้าไปทำการโจมตีป้อมที่อยู่ด้านบนหมดเลยเออให้มันได้อย่างนี้สิก็เป็นการเล่นที่ใช้ได้เลยนะครับแต่อย่างว่าครับเราเจอบ้านแปดมาโจมตีเราเป็นบ้านเจ็ดนะครับก็กันยากนิดนึง จากนั้นนะครับพ่อมดอยู่ด้านซ้ายมือหนึ่งตัวตอดเข้าไปนะครับที่ที่เก็บทองคำนะครับผมก็เสียดายนะครับไม่อยากให้โดนปล้นเลยและดูเหมือนว่าคิงของศัตรูนะครับจะขึ้นที่ไปด้านบนแล้วก็จะไปด้านขวาตัว support ครับเหลือเพียงแค่ พ่อมดเท่านั้นเองครับส่วนคิงก็จะอยู่ด้านขวามือบนและส่วนยักษ์นะครับจะมาด้านล่างโจมตีเข้าไปที่ป้อมพ่อมดนะครับมาดูกันว่ายักษ์จะเปิดกำแพงได้หรือไม่นะครับก็เหลืออยู่หลายตัวเลยเหมือนกันฮะกับการโจมตี ยักษ์ก็จะขึ้นที่ไปนะครับโจมตีเข้าไป และป้อมพ่อมดก็พังลงไปนะครับเหลือเป็นป้อมเทสลาสรุปว่าอาวุธที่ผมมีนะครับก็พังหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆที่โหดไม่โหดครับคือแตกหมดเลยนะครับแต่มาดูกันว่าเวลาที่เหลืออยู่อีกสี่สิบห้าวินาทีเขานะครับเซโบริน่าครับจะสามารถทำการเก็บสามดาวได้หรือไม่จะแหกหรือแตกครับมาดูกันนะครับว่าทำได้ไหม ผมว่าอาจจะอาจจะแหกก็ได้นะครับเพราะว่าด้านข้างนะครับผมได้จัดบ้านมาแบบเกรียนๆนะครับก็จะเอาป้อม อากระต๊อบข้างก่อสร้างครับไว้ด้านขวาด้านซ้ายด้านล่างด้านบนนะครับเพื่อที่จะให้เขาเสียเวลานั่นเองถ้าใครไม่โจมตีด้านข้างก่อนครับรับรองว่าไม่ได้สามดาวแน่นอนแต่ถ้าเอาจริงๆครับถ้าเราเอากระต๊อบข้างก่อสร้างนะครับไว้ด้านในนะครับผมคิดว่าเซโบริน่านะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเองก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับจากนั้นคิงมาด้านซ้ายมือนะครับจะเข้าทำการโจมตีกับกระต๊อบช่างก่อสร้างที่อยู่ด้านซ้ายมือแต่เราก็น่าจะหมดเวลาก่อนเนาะสรุปว่าไม้ที่สองครับเซโบริน่านะครับเกือบที่จะตีแตกได้แล้วนะครับสรุปว่ายังไม่แหกเลยจ้ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมไม้ที่สามกันเลย มาชมตาที่สามมาต่อนะครับจากผู้เล่นที่มีชื่อว่า Just by Rohan นะครับก็ เป็นบ้านเลเวลแปดอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เจอบ้านแปดมาตีบ่อยนะครับแสดงว่าผมอาจจะอยู่ลีกที่ค่อนข้างสูงครับก็เลยเจอบ้านแปดมาตีบ่อยโดยผมเองครับเจอกับสูตรที่ใช้มังกรเปก้าหมูป่าขวานโกเลมพ่อมดธนูเฮ้ยนี่สูตรอะไรเนี่ย แล้วก็คิงนะครับเป็นคิงเลเวลสิบแต่ว่าเขาเองจะไม่ใช้ถังแคนมาดูกันว่าแก้วกล้าจะแหกหรือไม่เริ่มต้นมานะครับทำการใช้ธนูนะครับลงไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นการเช็คนะครับว่ามีถังแคนหรือไม่ถังแคนออกมานะครับเป็นมังกรปล่อยธนูไปด้านบนถ้าเราจำตาแรกได้ครับเขาจะทำการโจมตีแบบนี้เลยก็คือลอดถังแคนไปด้านบนนั่นเอง จากนั้นนะครับมังกรเคลื่อนที่ไปและเขาก็จะทำการใช้อะไรลงมานะครับจะปล่อยมังกรลงมานะครับปล่อยพ่อมดลงมากระจายออกไปอย่างนี้เลยครับเป็นการโจมตีถังแคนที่ถูกต้องเลยจากนั้นก็ปล่อยโกเลมลงไปสองตัวนะครับทางด้านบนแล้วก็ปล่อยเปก้าลงไปนะครับสองตัวแล้วก็ทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ฐานของศัตรูนะครับโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองปล่อยขวานลงไปนะครับก็จากการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับการโจมตีก็คงไม่ยากเนาะเราเป็นบ้านเลเวลเจ็ดนะครับถูกบ้านแปดโจมตีถ้าเขาตีไม่ได้สามดาวนะครับก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับ เหมือนเรามาตีเด็กกว่านะก็จะเป็นการรังแกเด็กนั่นเองดูเหมือนว่าหมูป่าจะเข้าไปด้านในนะครับมีคิงอยู่ด้านในนะครับโจมตีเข้าไปก็ใส่เข้าไปนะครับจัดบอกว่าบ้านหลังนี้ต้องแหกแน่นอน มาดูกันว่า ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้านะครับมาดูกันว่าเขาจะแพ้หรือเขาจะชนะนะครับก็โกเลมเข้าไปด้านล่างนะครับโจมตีเข้าไปพ่อมดยังคงเหลืออยู่นะครับกับการโจมตีที่บ้านนะครับบ้านก็จะแหกลงไปนะครับแล้วก็มีโกเลมนะครับที่เคลื่อนที่ไปด้านขวามือคิงเปิดกำแพงนะครับมาด้านล่างมีเปก้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรที่ใช้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเอามาฟาร์มบ้านเจ็ดได้อย่างสบายใจใครอยู่บ้านแปดนะครับอยากจะใช้สูตรนี้ก็ได้เลยนะครับแต่ผมมองว่าโกเลมสองตัวนะครับมันค่อนข้างเปลืองเนาะค่อนข้างเปลืองน้ำดำนะครับกับการปล้นอาจจะเอาไปเพียงตัวเดียวนะครับแล้วก็เอามาใส่เป็นพวกเปก้าพ่อมดอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมเองที่ผมได้เคยเล่นมาหลายๆบ้านแล้วนะครับก็จะเป็นการเล่นกัน ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ถามว่าพี่แก้วนะครับสอนปล้นบ้านแปดหน่อยนะครับขอแบบบ้านบ้านแปดหน่อยนะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเองยังอยู่บ้านเจ็ดเท่านั้นเองครับก็เป็นบ้านเจ็ดตันแล้วนะครับแต่ว่าทหารและน้ำยานะครับยังไม่ตันก็เลยจะเอาให้ตันก่อนครับถึงจะขึ้นบ้านแปดแล้วก็ ยังมีบางคนนะครับที่ยังขอเข้ามานะครับก็จะเป็นแบบบ้านเจ็ดคือผมเองก็แนะนำนะครับว่าลองหาใน YouTube ก่อนครับหากว่ายังหาไม่ได้นะครับแต่ผมจะทำคลิปมาให้ชมกันซึ่งผมเองก็หาจาก YouTube นั่นแหละครับเอามาให้ชมกันก็สามารถที่จะเลือกรับชมกับผมเองหรือว่าจะหาเองก็ได้เลย โอเคนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจัดนะครับจะโจมตีเข้าไปได้สองดาว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีพ่อมดทำการโจมตีเข้าไปด้านขวามือ ได้มาสองดาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาวุธอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของบอมพูนะครับพังลงไปเหลือด้านขวามือนะครับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอย่าไอเปก้านะครับก็จะเคลื่อนที่ไปแต่พ่อมดไปก่อนครับบอกว่าฉันถึงก่อนก็แน่นอนครับว่าจัดสามารถทำการเก็บสามดาวจากบ้านแก้วกล้าได้ครับถ้าคุณแน่อย่าแพ้แก้วกล้าและเขาก็ไม่แพ้ด้วยครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้เลยชื่นชมด้วยนะครับกับการโจมตีคุณเยี่ยมมาก สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้แบบบ้านหลังนี้สามารถที่จะกดที่คำอธิบายได้คลิปแล้วก็กดไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยมันจะเข้าไปจัดในเกมให้อัตโนมัติเลยสามารถที่จะเปลี่ยนแบบบ้านกันได้เลยและคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้สูตรปล้นสูตรทำสามดาวสามารถที่จะกดตัว ไอ ด้านขวามือบนได้เลยนะครับผมได้ทำการแจกสูตรปล้นโดยการใช้มังกรแล้วก็สูตรทำสามดาวโดยใช้หมูป่าไปแล้วนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยเป็นสูตรที่ดีจริงๆเลยสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ดูจนจบเลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะไปดูผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรานะครับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ